สวัสดีครับร้านรุ่งเจริญ 888 ครับผม ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกๆความไว้วางใจนะครับผมที่มีให้กับทางร้านรุ่งเจริญ 888 ครับ คันนี้เป็น Ford Ranger นะครับผม4ประตูครับผมปี 2015 ครับ ลูกค้าตกแต่งภายในกับทางร้านครับ ทำเบาะทั้งคันนะครับแล้วก็พรมรถยนต์แบบ 7D Premium ครับ เบาะเดิมของลูกค้านะครับผมเราลอกออกให้หมดเลยครับผมแล้วก็หุ้มเป็นงานหนังแทนครับ สีดำน้ำเงินลาย VIP ครับผม งานสวยตึงแน่นแบบนี้เลย เบาะเก่าเบาะฉีกขาดเบาะทรุดนะครับผมฟองน้ำฉีกขาดเนี่ยเราเสริมเราแต่งให้เรียบร้อยนะครับผมลูกค้ามั่นใจได้ครับ งานพื้นนะครับผมเป็นสีดำด้ายน้ำเงินใยดักฝุ่นน้ำเงิน VIP ครับ วันนี้ลูกค้านัดเยอะมากครับผมก็ขอขอบพระคุณนะครับผมทุกๆความไว้วางใจครับ ที่มีให้กับทางร้านนะครับผมขอบพระคุณมากๆเลยครับผม งานสวยงานเนี้ยบงานคุณภาพงานตรงปีตรงรุ่นตรงปกแน่นอนครับ สวยเนี้ยบดูแลง่ายทำความสะอาดง่ายครับผม ช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับผมสำคัญมากๆเลยครับผมตัวนี้ช่วยได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็ ทำความสะอาดได้ง่ายครับผมป้องกันความอับชื้นนะครับผมตัวพื้นรถยนต์ครับ งานเบาะครับผมเนี้ยบแบบนี้เลยงานตึงแน่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะเก่าเบาะฉีกขาดเบาะทรุดฟองน้ำทรุดตัวนะครับผมมาหาเราผมดูแลให้นะครับผมแผงประตูก็ทำให้ใหม่แบบนี้หมดเลย สนใจนะครับผมรายละเอียดก็สามารถทักและสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ครับ อยากได้งานเบาะสวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็งานพรมสวยๆนะครับก็ 0859075533 ครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับผม ลูกค้าสามารถ walk in นะครับเข้ามาเลือกสีเลือกลายเข้ามาจับเข้ามาสัมผัสดูสินค้าก่อนได้ครับ อยากได้งานที่สวยแบบนี้นะครับผมไม่มีที่ไหนทำก็มาที่นี่เลยครับร้านรุ่งเจริญ 888 มาที่นี่ที่เดียวจบครบครับผม ร้านอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับผม สนใจงานที่สวยก็ทักเข้ามานะครับ 0859075533 นะครับผมโทรสอบถามข้อมูลได้ครับ หรือว่าจะลองเข้ามาดูสินค้าที่หน้าร้านก็ยินดีต้อนรับนะครับผม